ทำจมูกเทคนิค open เนี่ยเจ็บไหม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ เพื่อนๆ น่าจะรู้จักโบกอมกันดีใช่ไหมครับ
แพงมากหรือจะไปทำที่เกาหลีเนี่ยครึ่งล้านได้ คุ้มเพราะว่าจมูกสวยจริง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนไตเติ้ลนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่someko Clinic ครับ วันนี้ไตเติ้ลมาทำการแก้จมูกนั่นเองครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ที่ตัดสินใจมาแก้จมูกในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าไตเติ้ลเป็นคนจมูกสันใหญ่ ก็เลยอยากทำให้ดูมีมิติขึ้น แล้วก็ผลจากการที่ผ่าตัดคราวที่แล้วทำให้มีผังผืดตรงปลายจมูกเนี่ยรู้สึกหนา แล้วก็ทำให้ปลายจมูกดูใหญ่ คราวนี้ก็จะมาให้คุณหมอช่วยตกแต่งปลายจมูกให้ดูเรียวและมีมิติขึ้นครับ ทรงในคราวนี้นะครับคิดว่าอยากได้ทรงเพื่อนๆน่าจะรู้จักโบกอมกันดีใช่ไหมครับก็อยากได้ทรงจมูกแบบโบกอมครับแต่ว่าอยากให้มีความละมุนขึ้นอีกนิดนึง เทคนิค Secret Open นะครับ มันจะต่างจากปกติยังไง ก็คือการทำ Secret Open เนี่ย คุณหมอจะได้เข้าไปปรับโครงสร้างของจมูกเรานะครับ ให้ดียิ่งขึ้นกว่าการทำแบบ close นะครับ ครั้งนี้เราจะใช้แบบไม่มีซิลิโคนเลย จะใช้ส่วนประกอบของตัวเองทั้งนั้นในการมาตกแต่งปลายจมูกนะครับ เดี๋ยวผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามเตเติ้ลต่อได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นห้องผ่าแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย แล้วก็คลีนหน้าทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับคุณหมออีกรอบหนึ่งแล้วก็เริ่มผ่ากันเลย
A few moments later.
สวัสดีครับ อัปเดตวันที่ 1 ในการทำจมูกเทคนิค Secret Open นะครับ วันแรกก็จะรู้สึกตึงๆหน่อย ไม่ค่อยบวมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่เขียวไม่ช้ำเลยนะครับ เสียงมันเป็นหวัดเพราะว่าไตเติ้ลยังใส่เครื่องมือในรูจมูกอยู่นะครับ เพื่อที่จะพยุงฐานจมูก เพราะว่าฐานจมูกของไตเติ้ลไม่แข็งแรง
มาอัปเดตวันที่ 2 หลังจากทำจมูกเทคนิค Secret Open ไปนะครับตอนนี้ไตเติ้ลกลับมาที่someko Clinic เพื่อที่จะมาล้างแผลกันนั่นเอง ก็ยังมีเครื่องช่วยไม่ใช่เครื่องช่วยหายใจ เครื่องพยุงจมูกอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างแผลกัน อัปเดตจมูกวันที่ 3 วันนี้ก็บวมน้อยลง หายใจไม่ค่อยถนัดเพราะว่าไตเติ้ลเป็นหวัดด้วยเลือดหยุดไหลแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ ให้ดูทรงจมูกขนาดยังไม่ยุบนะ คือแบบรู้เลยว่าพุ่งและสวย
เป็นทรงที่อยากได้นะครับ เหลืออีกแค่2วันเราจะไปตัดไหมกันแล้ว คือตื่นเต้นมากตั้งแต่แบบอัปเดตมาหน้าไม่ช้ำเลยเห็นปะสังเกตปะปกติคนทำจมูกมาใต้ตาจะช้ำหมดเลยใช่ปะแต่คือแบบนี่ไม่ช้ำไม่อะไรเลยเว้ยบวมอย่างเดียว
นี้ไตเติ้ลมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดหนึ่งมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ นั่นก็คือเซอร์จิก้านั่นเองเซอร์จิก้าเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งทำศัลยกรรมมาหมาดๆเลยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องลดบวม ลดช้ำ แล้วก็สมานแผลให้แผลเร็วยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ไตเติ้ลกำลังจะกินอาหารเย็นเลย ก็เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูกัน เช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดในอาทิตย์แรกเนาะหลังจาก 1 อาทิตย์ไปก็ลดปริมาณเหลือเช้าเม็ดเย็นเม็ดเล็กกว่านิ้วโป้งเห็นปะ
ในที่สุดวันนี้เรารอคอยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่คลินิกแล้ว เดี๋ยวจะถอดเฝือกออกตัดไหมแล้วก็เอาอุปกรณ์ในรูจมูกออกนั่นเองครับ
ก็หลังจากที่เราตัดไหมเมื่อวานนะครับ เอาเฝือกออกแล้วก็ท่อที่ในรูจมูกออกนะครับ จะให้ดูทรงจมูก คือตอนนี้ยังไม่หายบวมแต่คือพุ่งมากนะครับ ตรงปีกจมูกก็ยกขึ้นมานะครับทำให้ปีกจมูกดูเล็กและเรียวลง ตอนนี้ก็คือรอให้มันรัดแกนแล้วก็หายบวมนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้คืออัปเดตวันที่ 15 นะครับของการทำจมูกนะครับเป็นยังไงบ้างสวยไหม คือวันแรกๆคือตอนนี้ทำมันพุ่งไปใช่ป่ะแต่คือตอนนี้คือธรรมชาติมากเดี๋ยวมันจะยุบอีกตรงปลายนะครับจะธรรมชาติกว่านี้คือสวยมากเดี๋ยว1 เดือนจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนอะ
อัปเดตจมูกครบ 1 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ ให้ดูว่าทรงสวยหรือเปล่า เทคนิคครั้งนี้นะครับเป็นเทคนิค Secret Open นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยว่าเทคนิค Open เนี่ยคืออะไรท้ายคลิปนี้เราก็จะมาบอกกันว่าเทคนิค Open เนี่ยคือการเปิดแผล 2 รูจมูกตรงนี้นะครับรวมทั้งตรงกลางตรงนี้ด้วย เพื่อเปิดขึ้นคุณหมอจะเห็นโครงสร้างข้างในหมดเลยว่าเรามีปัญหาอะไร คุณหมอจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดครับวิธีการดูแลตัวเองหลังจากทำจมูก Open มานะครับก็วันแรกเลยไตเติ้ลก็จะประคบเย็นนะครับบริเวณข้างๆจมูกอย่าให้โดนสันนะเดี๋ยวจมูกเบี้ยวแล้วก็บริเวณหน้าผากครับเพื่อที่ลดการบวมของใบหน้านั่นเองห้ามให้แผลโดนน้ำนะครับ7วัน ส่วนอาหารนะครับก็พยายามกินอาหารที่เคี้ยวง่ายๆ ไม่สะทกสะเทือนกับจมูก อาหารที่คุณหมอสั่งห้ามนะครับอย่างเช่นของหมักดองแอลกอฮอล์ก่อนทำด้วยแล้วก็หลังทำด้วยนะครับหมอบอกกินไข่ได้ ยิ่งดีเลยที่กินไข่เพราะว่ามันจะไปเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็ทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับหมอนรองคอจำเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราทำจมูกมาใหม่ๆเนาะเรานอนหมอนเนี่ยบางทีเราพลิกซ้ายพลิกขวาอย่างเงี้ยจมูกอาจจะเบี้ยวได้ทำจมูกเทคนิค open เนี่ยเจ็บไหมไม่เจ็บเลย เพราะว่าเราหลับ ตื่นมาอีกทีคือเสร็จแล้วค่าใช้จ่ายครั้งนี้ไตเติ้ลหมดไปเท่าไหร่นะครับ มันก็สมราคาเนาะเพราะว่ามันทำ open อะอย่างถ้าเกิดไปบางคลินิกเนี่ยคือแพงมากหรือจะไปทำที่เกาหลีเนี่ยครึ่งล้านได้ แต่คือที่somekoนะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นนะทำ open อยู่ที่150,000ของไตเติ้ลอะเป็นเคสแก้
มีแบบค่านู่นค่านี่ค่ายาค่าอะไรเนี่ย
ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะว่าจมูกสวยจริง ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะครับ สามารถติดต่อทางโซเมโกะได้โดยตรงเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ